สำบายดีตอนแลงครับ มิตรหมอแคนแฟนหมอกลองพี่น้องหมอลำครับ ช่องพ่อใหญ่วัน ลำเพลิน Official ครับ ยังบ่ทันได้ไปไสอยู่ครับพี่น้องใกล้สิแล้วแล้วล่ะ มาซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอครับ อยู่ ร้าน ทัดไทยทัดครับอยู่นิคมบางปูครับ ตรงข้ามกับ สถานีตากอากาศบางปูครับอยู่ฝั่งตรงข้ามครับ เอาใกล้สิแล้วแล้วล่ะครับเหลือแต่อันนี้ครับ เหลือแต่เก็บรายละเอียดแล้วครับ ใกล้จะเสร็จแล้ว เป็นอุบัติเหตุพี่น้องก็บ่ได้ไปรุนแรงถึง นั่นดอกครับแต่ว่า สำหรับอลูมิเนียมเนี่ยเขาเจ้าว่ามันราคาสูงว่าซั่นว่า ผลสรุปจักสิเป็นจั่งใดเดะ บ่ทันได้ เรื่องค่าใช้จ่ายอิหยังก็บ่ทันได้ปรึกษากับทางผู้บริหาร ปกติเลิกกี่โมงนี่
5 โมง
เลิกไปแล้ว <laughs> วันนี้เป็นโอไปแล้วพิเศษไปแล้ววันนี้ โอ้เหลี่ยมตา แต่พอมันก็มาฮอด เกือบบ่าย 3 โมงแลงอะพี่น้อง ก็เลยใช้เวลาแหน่จักหน่อย มาจากพุ่นเนาะมาจากเขาฉกรรจ์ก็ยิง ที่แรก ว่าสิกลับไปพุ่นเลยเดะ ว่าสิไปนำหมู่บางบัวทองแล้วบัดนี้ ทางบอสเพิ่นโทรมาว่าให้มาซ่อมเลย ก็บ่ถือว่าเป็นการย้อนคืนดอกมาฮอด สิเข้า นครนายกก็เหลืออีกประมาณจัก20กว่าโลนี่แหละครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงคำสั่งว่าให้มาซ่อมเลยก็เลย เข้าไปกินมาบ้านสร้างบางน้ำเปรี้ยว มานี่ล่ะครับลัดมา ทางสุวินทวงศ์มาสอดออก ข้ามบางนาตราดมานี่ครับเข้ามาบางบ่อ นี่ครับอันนี้อยู่บางปูครับลัดมา แล้ววันนี้แล้วก็จะสิได้ไปสมทบ กับทีมงานเฮาอยู่บางบัวทองครับ ถ้าว่าบ่เกิน 2-3 ทุ่มก็สิได้เดินทางแล้วล่ะครับใกล้สิแล้วแล้ว เป็นอยู่ตัวเดียวครับเป็นอยู่มุม ประมาณ ศอกหนึ่งนี่แหละครับจากมุมแหลมๆไปแต่มันเป็นฝั่งพุ่น ไปเบียดกับคานปูนมาพี่น้อง ว่าบกพร่องทางการวิเคราะห์ว่ามันสิรอด ข้างหน้ามันรอดอยู่แต่ข้างหลังมันบ่รอด ก็เลยเสียรูปทรงครับมันเบี้ยว เป็นว่าเอาขึ้นแล้วมันก็บ่งามนะครับมันบ่ได้สัดส่วนก็เลย ต้องมาเฮ็ดให้มันแล้วครับ ร้านไทยทัศน์ เพิ่นก็ เฮ็ดแต่นี่แหละครับแนวเพิ่นเฮ็ดก็ได้ ธุรกิจของเพิ่นงานของเพิ่นคือเฮ็ดประกอบโครงทัศน์ เพิ่นว่า ชุดเนี่ยประกอบอยู่นี่เลยเด้พี่น้องประกอบอยู่นี่เลย ชุดที่เราไปใส่ที่พี่น้องเห็นเทิงเวทีที่ตั้ง จอ LED ขึ้นไปเป็น รูป ทัศน์เป็นหกเหลี่ยม เจ็ดเหลี่ยมแปดเหลี่ยมก็อยู่นี่แหละครับ หาจักหน่อยบัดนี้ประมาณ 2-3 ทุ่มคือสิแล้ว อยู่นำกัน4คนครับทีมงานเราก็ได้ ช่างพักอยู่ที่นี่เลยไหมนี่ พักอยู่ที่นี่เลย
พักอยู่ที่นี่ครับ
อ๋อสบายอยู่ ไม่ได้เดินทางเนาะ
ลูกว่าใช่
เพิ่นก็เสริมเพิ่นก็เฮ็ดให้มันดีเลยแหละมันก็เลย ก็สิใช้เวลาแหน่จักหน่อย
มา มาสองต่อไป
มุมนี้ต้องกลับมาเอาอีกใช่ไหม
ใช่ครับ
ข้างล่างด้านล่าง
ไกลแล้ว
เขาเรียกเชื่อมอะไรช่าง
มีเนียม
เชื่อมมี มันไม่เหมือนกันกับไอ้เหล็กใช่ไหม
ไป
ต้องถามเขาเจ้าครับบ่ฮู้ <laughs> ใกล้แล้วล่ะสร้างเพิ่นว่าใกล้สิแล้วแล้ว ก็บ่ได้ไปเขียวเพิ่นดอกพี่น้องครับเฮ็ดตามสเต็ปของเพิ่นล่ะครับ ว่ามื้อนี้เราบ่มีงานอยู่แล้วครับ แล้วยามใดก็ไปยามนั้นล่ะจากนี้ไปบางบัวทองก็แล่นสบายๆแล่นยามคืนแฮ่งสะดวกเด้พี่น้อง หลัง3 ทุ่ม 4 ทุ่มไปพู้นรถก็บ่ติดเวลา ขึ้นมอเตอร์เวย์ก็แล่นรวยๆรถถ้าไปตอนนี้ก็แม่นไปก็ไปบ่ได้ดอกพี่น้องรถติด แม่นฮ้ายแม่นวันทำงานอยู่นี่มันไปอยู่นี่ก็รถติดพู้นล่ะเพราะมันสูงหน่อยๆเด้พี่น้องเบิ่งเทียบใส่ตัวคนยืนเบิ่งเด้อ ซ้ำสองคนต่อกันน่ะพี่น้อง แล้วบัดทีนี้มันขึ้นเทิงรถอีกบัดนี้ มันขึ้นไปอยู่เทิงรถอีกมันก็สูงตื่มกันไปอีก เป็นอุบัติเหตุ อุบัติคือการเกิดขึ้นแบบบ่ได้ตั้งใจนั่นล่ะ คำว่าอุบัติครับ เกิดขึ้นเร็ว เกิดขึ้นเร็วมาก แต่ก็มีสาเหตุอยู่เด้พี่น้อง บ่มีไผอยากให้เกิด แต่ว่าก็มี บางเทื่อเฮาก็ต้องหลบหลีกเจ้าหน้าที่บ้านเมืองนำจั่งซี้นะ ประมาณนี้นะพี่น้อง มันก็เลยเกิดเหตุครับ สุดวิสัย โอ้ ลมดีอยู่พี่น้อง บ่หั้นยุงมาว่าซั่น บัดนี้ลมบักแฮงเลยครับ ลมทะเลวืดวืดวืดมา ยุงบ่กล้ามากินคนดอกบัดนี้ ลมแฮงคัก ตลาด มาก็ย่างออกไปตลาดน้อยๆ เซเว่น หาซื้อของกิน ซื้อขนม นี่ครับ หม่องรถแล่นอยู่นี่คือแล่นเข้าไปนิคมบางปูครับ ออกไปถนนสุขุมวิทเก่านะครับ ที่รถแล่นอยู่นี่ครับ บรรยากาศค่ำมาแล้วก็ร้านต่างๆ ก็ปิดโตลง ก็สิพักผ่อนหลับนอนเนาะ ทีมพนักงานของร้านต่างๆ ของบริษัทต่างๆ ก็ได้ ยังอยู่ร้านนี้ร้านเดียวครับนี่ ก็บ่ทันเดิกดอกพี่น้อง สิ 2 ทุ่มนี่ ทุ่มกว่า 2 ทุ่มยังบ่ทันเดิกปานใดครับ ไทยทัศน์ ไทยทัศน์ ยังไม่ไปไหน เดี๋ยวก็จะได้ไปแล้ว ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อ โชคหมาน โชคหมานเด้อ ผู้ใดไปเสี่ยงดวงทางเพื่อนบ้านก็ได้ ผู้ข้าฝันได้คืนก่อนเด้อพี่น้อง 455 เด้อ เอาไปใส่ลองเบิ่ง หามันมา บ่มาก็แล้วไปซั่นละ ถ้าว่ากัน แล้วผู้ข้าก็สิลองเบิ่งกัน ฝันว่าเขาเจ้ามาบอกอยู่หน้ารถเลยเด้พี่น้อง 455 เอาไปต่างประเทศลองเบิ่ง ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับ โชคดีโชคหมานครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ